เอาละเรามาติดตามกันต่อกับ The Shock ของเราครับที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ฮะตอนนี้เรื่องที่รออยู่เป็นเรื่องของคุณแนทนะฮะคุณแนทบอกว่ามีประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองครับเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่วัดวัดหนึ่งก็แล้วกันในจังหวัดนครนายกสำคัญก็คือมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองเรื่องที่บอกว่าอาบน้ำเพ็ญสวัสดีครับคุณคุณแนทครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแนทตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
เอ่ออยู่มอเตอร์เวย์ค่ะ
อยู่มอเตอร์เวย์อย่าบอกว่าอยู่กลางถนนนะฮะ
ใช่เอ่อกำลังขับรถกลับบ้านค่ะแต่ว่าไม่ตอนนี้จอดข้างทางค่ะ
กำ กำลังขับรถกลับบ้านแต่ว่าจอดแล้วนะ
ค่ะ
นะครับแล้วน้องมาใครครับ
มากับแฟนค่ะ
มากับแฟนนะถ้างั้นเนี่ยจอดรถก่อนนะแล้วเดี๋ยวคุยเรื่องนี้กับพี่นะนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปเจาะลึกถึงเรื่องนี้เนี่ยเรามาขยายความตีความหมายคำว่าอาบน้ำเพ็ญก่อนการอาบน้ำเพ็ญคืออะไรครับน้องแนท
ได้ค่ะ เอ่อการอาบน้ำเพ็ญนี่คือเป็นวิธีการที่ พระท่านจะอาบน้ำมนต์ในคืนวันเพ็ญให้เราอะค่ะ
อืม ครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของเราเนี่ยค่ะ
อืม ครับแสดงว่าจะต้องอาบในคืนวันเพ็ญที่พระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น
ใช่ค่ะตอนเที่ยงคืน
นะฮะ ตอนเที่ยงคืนจุดประสงค์คือเพื่อความเป็นสิริมงคล
ใช่ค่ะท่านก็จะมีทำพิธีของท่านนะคะ
นะฮะ ครับอืมและในแต่ละวัดเนี่ยมีการทำเขาเรียกว่าพิธีอาบน้ำเพ็ญกันเยอะไหมครับ
ที่ได้ยินมาเหมือนจะมีเยอะนะคะแต่ว่าเอาจริงๆก่อนหน้านี้พิธีเนี้ยแนทก็ไม่รู้จัก
อืม ครับ
แต่ว่าเพื่อนเพื่อนแนทอะค่ะเขาเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์วัดนี้เขาก็ชักชวนไป
อืม ครับ
ว่าดีมากทำแล้วดีจริงๆ
อ๋อนะฮะแล้วในหนึ่งปีเนี่ยไอการอาบน้ำเพ็ญเนี่ยมันสามารถจะอาบได้กี่ครั้งครับ
ทำหนึ่งครั้งค่ะ
หนึ่งครั้ง
คืนวันสงกรานต์
ช่วงสงสงกรานต์
เอ้ยช่วงวันลอยกระทงค่ะ
ช่วงวันลอยกระทงก็คือวันพระจันทร์เต็มดวง
ใช่คืนวันลอยกระทง
หนึ่งปีคืออาบน้ำเพ็ญหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเมื่อไหร่ที่พระจันทร์เต็มดวงเรามาอาบกันไม่ใช่นะฮะ
ไม่ค่ะ
อ่าต้องดูฤกษ์ผานาทีด้วย
ค่ะ
อ๋อคือหลังเที่ยงคืนอ่ะโอเคนะผมรู้ความหมายละแล้วก็เชื่อว่าแฟนรายการที่ฟังน้องแนทอธิบายก็คงจะทราบความหมายละเรื่องการอาบน้ำเพ็ญนะฮะคราวนี้มาเจาะลึกกันฮะว่าเมื่อสองที่ที่ผ่านมาเนี่ยน้องแนทไปทำอะไรที่วัดนี้ที่จังหวัดนครนายกครับ
ค่ะก็เริ่มเลยเพื่อนเพื่อนเนี่ย เอ่อเขาชวนไปค่ะ
อืม
เขาชักชวนเราไปทำพิธีนี้เพราะว่าเขาเคยทำมาแล้วมันดี
ครับ อืม
นะคะทีนี้เราก็เลยตั้งใจว่างั้นวางแผนไปเที่ยวด้วยเลยแล้วกันไหนๆก็จะไปแล้ว
อืม ครับ
ค่ะก็คือจองรีสอร์ทเอาไว้ที่หนึ่ง
อืม
ณวันที่สามเนี่ยวันลอยกระทงเนี่ย
ครับ
เราก็ไปเช็คอินกันก่อนที่รีสอร์ท
อืม
ก็รีสอร์ทเนี้ยแนทเคยไปพักมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
ครับอืม
ก็ไม่มีอะไรปกติดีลักษณะ
อืม
จะเป็นป่าป่าซอยนั้นจะมีรีสอร์ทอยู่เยอะเยอะมาก
อืม ครับ อืมอืม
นะคะก็ปกติเราก็เตรียมข้าวของเสร็จเราก็ออกไปเอ่อล่องแก่งนะคะ
ครับ อืม
หลังจากนั้นมาเนี่ยพอสองทุ่มปุ๊บเนี่ยเราก็เตรียมตัวกันละที่จะออกไปวัดเพื่อที่จะไปทำพิธีเพราะว่าเขาให้ไปถึงเนี่ยไม่เกินสามทุ่ม
ครับ อืม ครับ
นะคะพอขับรถแนทก็เป็นคนขับรถไปกันสามคนจะมีเพื่อนชื่อพลอยแล้วก็มีน้องสาวของเพื่อนนะคะชื่อนิก
อืม อืม
อ่าขอไม่ไม่ต้องเอ่ยชื่อวัดใช่ไหมคะ
ไม่ต้องบอกเดี๋ยวเนาะอืม
ค่ะระหว่างทางไปเนี่ยค่ะคือนครนายกก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าป่ามันจะเป็นป่าเยอะมาก
อืมอืม
แล้วตอนเวลาที่เราไปอ่ะมันก็ค่อนข้างมืดแล้วไฟข้างทางมันก็
ครับ
มันก็ไม่มีเลยอะค่ะ
อืมอืม
ขับรถเข้าไปอ่ะคือเหมือนเข้าไปตรงตรงป่าแบบวัดก็อยู่ลึกมากนะคะ
ครับ อืม
แล้วน้องสาวของเพื่อนอ่ะน้องนิกอ่ะเขาก็ทักขึ้นมาว่า
ครับ
เขารู้สึกแปลกๆซึ่งเรามาคุยกันภายหลังว่าตอนนั้นทุกคนรู้สึก
อืม ครับ
เย็นวาบทั้งตัวแล้วก็รู้สึกแบบขนลุกอย่างไม่รู้สาเหตุอะค่ะ
อืมอืม ครับ อ๋อ
ใจเราก็หวิวเราเป็นคนขับรถตอนแรกเราก็เปิดไฟสูงเพื่อที่จะช่วยดูทาง
ครับ อืม ครับ
พอน้องทักมาปุ๊บเราก็ใจหายแวบแล้ว
เออ
ไม่รู้หรือไงว่าเขาไม่ให้ทักกันเนาะกลางค่ำกลางคืน
ครับ อืมอืม
อ่าเราก็ไม่มีใครสนใจคำพูดของน้องก็ทุกคนก็เงียบต่อไปนะก็รีบขับรถเพื่อจะเข้าไปถึงวัดเพราะที่วัดจะต้องมีไฟใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับ
น้องก็พูดขึ้นมาอีกว่า พี่มันแปลกจริงๆนะหนูจะไม่ไหวแล้ว
อืม อืม
ค่ะ ตอนนั้นก็คือชา
ครับ
ชาว่าไปทั้งตัวเลย
เหรออืม
หลังจากนั้น ก็ไปถึงวัดค่ะ
ครับ
ทุกคนก็คือรู้สึกปลอดภัยเมื่อเข้าไปในอาณาเขตของวัด
อืมอืม ครับ
ทีเนี้ยทางพี่คนที่เขาเคยไปที่วัดมาก่อนเราก็ไปเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟัง
อืม
เขาก็บอกว่าตรงทางที่น้องทักน่ะ
ครับ
คือตรงนั้นคือป่าช้าดักหน้าดักหลังหมดเลยนะ
ป่าช้าดักหน้าดักหลัง
ใช่ค่ะคือตรงนั้นน่ะคือตรงที่เรารู้สึก
อืม ครับ
เสียววาบกันน่ะ
อืม
มันมันคือป่าช้าค่ะ
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งน้องเขาก็ทักขึ้นมา
อืม
หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากทำพิธีเสร็จเนี่ยขอข้ามขั้นตอนการทำพิธีไปเลยนะคะ
ครับ อืมได้ครับ
เราทำพิธีเสร็จเนี่ยกันก็ถึงประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
อืม
ค่ะก็ขับรถ
ครับ
กลับมาที่พัก
อา
ซึ่ง บ้านหลังที่เราพักเนี่ย
ครับ
จะเป็นบ้านหลังที่สอง
อืม
พอขับรถเข้ามาเข้ารั้วรีสอร์ทมาปุ๊บอะค่ะ
อืม
บ้านหลังแรกอะที่อยู่ติดกับเราอะพี่
ครับ
ไฟมันกระพริบกระพริบกระพริบเหมือนในหนังผีเลยอะ
อืมๆเหรอเออ
ซึ่ง ซึ่งบ้านหลังนั้นอะเขาบอกหนูว่ามีคนอยู่
อืม
แต่จริงๆอะรีสอร์ทอะมันเหมือนมีแค่พวกเราอะอยู่หลังเดียว
ครับ
แล้ว แล้วบ้านหลังนั้นคือไฟแบบกระพริบน่ากลัวมากหนูก็ไม่กล้าไปจอดรถไกลแล้วคราวนี้หนูก็จอดหน้าบ้านตัวเองเลย
อื มๆๆ ครับ อืม
พอลงจากรถปุ๊บ ไฟหน้าบ้านหนูอะไฟริมถนนอะมันก็กระพริบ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 
อืม ครับ
เพื่อนหนูก็เดินขึ้นไปที่หน้าชานบ้านตัวเอง
อืม
ตอนนี้คือไฟไฟที่ถนนน่ะหน้าบ้านหนูอะคือดับไปแล้ว
ครับ
หน้าบ้านของตัวเองเราเปิดไฟทิ้งไว้ไฟก็กระพริบกระพริบกระพริบ
อืม อืม
เปิดเข้าไปในบ้าน
ครับ
ไฟมีอยู่สี่ดวง
อืม
ติดอยู่แค่ดวงเดียว
อืมอือๆๆ
แล้วก็กระพริบกระพริบกระพริบ
อืม
แต่ว่าบ้านหลังอื่นๆที่อยู่รอบๆบริเวณของเราไฟถนนฝั่งอื่นไม่มีใครเป็นอะไรเลยพี่
ครับ อา อืม
เป็นแต่บ้านของหลังเราแล้วก็บ้านหลังข้างๆของเราอะค่ะ
ครับ
พอไฟกระพริบกระพริบเสร็จตอนนี้คือทุกคนก็คือจิตใจไม่ค่อยดีแล้วค่ะก็เข้าไปอยู่เข้าไปอยู่ในห้องกันแล้วลมพัดแรงมากพัดแบบ
อ๋อ อ๋อ อืม ครับ
เหมือนมีคนมาเขย่าต้นไม้คือ
เหรอ
พัดแบบพัดแบบโมโหพัดแบบ
เออ
เหมือนพายุเข้าอะค่ะพี่
ครับ
ตอนนั้นคือเป็นเวลาแบบ เกือบจะตีหนึ่ง
อืม
ค่ะหลังจากนั้นปุ๊บทุกคนก็คือเข้ามารวมตัวกันอยู่ในห้อง
ครับ
ไฟดวงที่เป็นดวงสุดท้ายของเราลิบหลี่นะคะ
อืม
อยู่ๆมันก็ดับปุ๊บไปเลย
ครับ
แล้วแนทก็มองเห็นว่าในห้องน้ำน่ะไฟมันติดสว่างแบบไม่ไม่กระพริบไม่อะไรแนทก็เลยบอกทุกคนว่า
อืม ครับ
เฮ้ยไปรวมในห้องน้ำก่อนทุกคนก็วิ่งกรูกันเข้าไปในห้องน้ำ
อืมอืมอืม
เหมือนกับนับเป็นจังหวะเลยนะพี่พอทุกคนวิ่งเข้ามาห้องน้ำปุ๊บอะ
ครับ
สามสี่ปุ๊บแล้วไฟก็ดับ
อืม
นายก็เลยนายก็เลยบอกทุกคนว่าเฮ้ยเก็บของเลย ไม่คงคงอยู่ไม่ได้แล้วแหละไม่รู้ว่าเป็นอะไร ทีนี้ระหว่างนั้นก็คือโทรแจ้งก่อนโทรแจ้งรีสอร์ทก่อนว่าเฮ้ยบ้านเราไฟมีปัญหานะ เพื่อนแนทก็นั่งพลอยนี่ก็นั่งอยู่บนเตียงค่ะหันหน้าออกไปทางหน้าบ้าน
อืม
น้องน้องสาวเพื่อนเขาก็ยืนเก็บของหันหน้าออกไปทางหน้าบ้าน
อืมอืมอืม ครับ
แต่แนทอะเสียวสันหลังมากแนทก็นั่งชิดฝาผนังแต่ว่าหันหน้าเข้าไปในบ้าน
อืม
คือหันไปทางห้องน้ำอะค่ะ
ครับ
แล้วแนทก็เห็นว่าประตูห้องน้ำอะที่มันปิดอยู่อะ
อืม ครับ
ทั้งๆที่ในห้องเป็นห้องปิดไม่มีลมไม่มีอะไรเลยนะคะ
อืมอืม
ประตูห้องน้ำค่อยๆเปิดอ้าออก
ครับ
แนทก็เลยตะโกนขึ้นมาว่านิกปิดประตูแล้วแนทก็หันหน้าหนีคือไม่กล้ามองไปที่ประตูเลย
อืม อืม ครับ
ตอนนั้นก็คือ เพื่อนก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มว่าช่างของรีสอร์ทเขากำลังจะมา
อืม
พอเขาเดินมาถึงที่หน้าบ้านนะคะ
ครับ
ไฟมันติดอะค่ะ
อืม
ติดแบบ
ครับ
ติดปกติเลยอะค่ะ ทีเนี้ย เราก็ไม่กล้าคือใจเราอะคือ
อืม
ตอนกลางวันเรามามันก็ปกติไม่มีเหตุการณ์ใดๆทั้งสิ้นคือเป็นรีสอร์ทที่มีต้นไม้เยอะน่าอยู่
ครับ อืมอืมอืม ครับ ครับ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมพอเรากลับมาตอนช่วงเกือบเกือบตีหนึ่งอะทำไมถึงเหมือนเขาไม่อยากมีอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าที่แบบ
เออเออ ครับ อืม ครับ
ไม่อยากให้เราอยู่ที่นี่หรือเกิดอะไรขึ้น
เออเออ
เราก็เลยคุยกันว่าถ้างั้น เฮ้ยเราเราเปลี่ยนที่พักกันไหมไม่ไหวแล้ว
อืมครับ
นายก็เลยโทรหาที่พักที่ใหม่อันนี้คือเวลาแบบ
อืม
ตีหนึ่งครึ่ง
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะในในหลักการถ้าโทรหาที่พักใหม่ตอนตีหนึ่งครึ่งเนี่ยเป็นเรื่องไม่ไม่ง่ายนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วแล้วคือเป็นคืนวันศุกร์ของนครนายก
ครับ อ่า
ค่ะนายก็โทรไปที่พักเนี้ยนายเคยผ่านคือมันเป็นรีสอร์ทที่ใหญ่แล้วก็น่าอยู่มากก็คุยเหมือนกับมีคนรับสายอะไรเงี้ยคุยกับเราเป็นอย่างดีแล้วก็ถึงเวลาเราก็เตรียมตัวอพยพและขับรถออกไป
ครับ อืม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  ครับครับ อืม ครับ
ทางที่จะเลี้ยวไปตรงเขื่อนขุนด่านนะคะ
อืมอืมอืม
ตอนนั้นคือเป็นเวลาตีสองไฟถนนไม่มี
ครับ อ่า
ลมแรงมาก
ครับ
อยู่ๆก็คือมี เงาตะคุ่มตะคุ่ม
อืม
วิ่งมาขวางอยู่กลางถนน
ครับ
แล้วก็หันหน้าแนทก็ชะลอรถแล้วเขาก็หันหน้ามามองรถ
อืม ครับ อืม
แล้วเขาก็วิ่งกลับไป
ครับ
ตีสองเด็กผู้หญิง
เออ
ผมสั้น
เออ
ไม่มีไฟไม่มีเพื่อนไม่มีรถ
อืมครับ ครับ
อยู่คนเดียวในป่า
อืม อืม
ตอนนั้นเราก็แบบ คิดว่าเป็นคนใจเราอะคิดว่าเป็นคน
ครับ
แน่นอน เราก็ไม่ได้อะไรกันก็แค่พูดไปว่าเอ้ย
อืมอืม
บ้าหรือเปล่ามาวิ่งอะไรวะตอนตีสองอะไรเงี้ย
ครับ เออเออเด็กผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิงอืม
มอต้นค่ะพี่
เออ
เขาวิ่งมาแล้วเขาก็หันมามองรถ
ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้มาเก็บของอะไรที่รถไม่ได้วิ่งข้ามถนนหรืออะไรคือวิ่งมาเพื่อขวางหน้ารถเราหันมามองหน้าเราแล้วก็วิ่งกลับ
อา อาอา ครับ เออ
ตีสองนะคะ
ครับ
แล้วหนูก็ขับรถไปทางรีสอร์ท
อืม
ซึ่งรีสอร์ทอะเราโทรแจ้ง reception แล้วว่าเราจะเข้าไปเดี๋ยวนี้เรากำลังจะเข้าไป
ครับ อืม ครับ
แต่กลับกลายเป็นว่าพอเราเลี้ยวเข้าไปที่รีสอร์ทปุ๊บอะ
อ้อ
ไฟก็ปิด
อ๋อ
มืดสนิทแล้วก็
เฮ้ย
ไม่มียามไม่มี
เออๆ
reception ไม่มีรถจอดเลยแม้แต่คันเดียว
ครับ ซึ่งโรงแรมเนี้ยเราเคยมาพักแล้วด้วย
อันนี้คือเป็นที่ใหม่ที่หนูจะอพยพหนีนะคะ
อันนี้คือย้ายจากที่เก่ามาที่ใหม่ซึ่งที่ใหม่เนี้ยเราเคยมาพักไหมไม่เคย
ใช่ค่ะ ที่ใหม่ยังไม่เคย
ไม่เคยแต่เคยผ่าน
ดูเป็น เป็นสถานที่ใหม่แล้วก็คือสะอาดกว้างขวางอันนี้เคยดูอยู่
อื มๆๆ ครับอืมๆ ครับ
ค่ะทีนี้ เราก็เลยแบบกลัวกันมากเลยอ่ะพอเราพอเรา ขับรถเข้าไปแล้วแบบเอ้ยเหมือนรีสอร์ทร้างเลยอ่ะ
อืม ครับ
เราก็เลยวนออกเพื่อหารีสอร์ทใหม่
เออ
ตอนนั้นคือเป็นเวลาแบบตีสองเกือบเกือบจะตีสองนะคะเช็คอินที่ใหม่
ตีสองตีสามอืมๆๆๆครับ
โชคดีว่าที่นี่เขาประมาณสี่ห้าดาวค่ะพี่เขาก็จะมีไฟมีคน standby ตลอด
เออ ครับ เออ
อันนี้คือหนูมีการอัดวิดีโอ
ครับ
ไลฟ์เอาไว้ด้วยนะคะว่าแบบ
เหรออืม
เราหนีเราหนีออกมาจริงๆตอนตีสองอันนี้คือ
อืมๆๆ
คือพอเราขับ ขับรถเข้าไปจอดที่ใหม่เรียบร้อยพนักงานก็ขี่รถกอล์ฟพาเราไปถึงบ้านพักนะคะ
ครับ อืม ครับ
เราก็เล่าเรื่องเนี้ย นั่งคุยถึงเรื่องเนี้ยกัน
อืม
เป็นการไลฟ์ไลฟ์สดนะคะที่ที่
ครับ
Facebook ส่วนตัวของตัวเอง
อืมๆๆ
นะคะเราก็ไลฟ์เล่าเรื่องเนี้ยทั้งมีทั้งความน่ากลัวหรือความรู้สึกที่เราเจออะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็ไปประมาณ หลังจากนั้น พอหนูปิดโทรศัพท์ไลฟ์ปุ๊บอะ
อืม ครับ
อยู่ๆอะก็มีผีเสื้อ
อืม
สีดำ
ครับ
บินออกมาจากไหนก็ไม่รู้ทั้งที่เข้าประตูห้องมาแล้วอะ
อาๆๆๆครับ
คือไม่ได้เปิดประตูออกไปอีกเลยแล้ว
อืม
แล้วตลอดเวลาที่หนูไลฟ์ชั่วโมงนึงอะ
ครับ
มันไม่อยู่มันไม่ออกมาเลยนะพี่พอหนูปิดโทรศัพท์ปุ๊บอะ
อื มๆๆๆ ครับ
ผีเสื้อตัวนั้นอะคือบินมาโจมตีแบบคือบินพุ่งเข้ามาหาหน้าหนูหน้าเพื่อนหนูคือบินแบบบินเป็นบ้าคลั่งในห้องเลยอะค่ะ
อา อา ครับอืม
หนูก็เลยบอกอีกว่าให้โทรตามใครมาช่วยจัดการมันที
อืม
เพราะว่าเหมือนกับมันจะมีความเชื่อใช่ไหมคะเรื่องแบบ
ครับ
ผีเสื้อที่แบบเหมือนกับเกี่ยวกับวิญญาณหรืออะไรเงี้ยแล้วคือจังหวะทุกเรื่องมันจะเป๊ะอะไรขนาดนี้
อื มๆๆๆ ครับ
ทีนี้ อันนี้หนูก็มีอัดคลิปไว้เหมือนกันนะพี่เรื่องผีเสื้อเนี่ยเขียนบินแบบโจมตีพวกเรามาก
อ่า อ่าก็คือตอนที่อ่านเนี่ยคือเห็น เออเห็นเป็นผีเสื้อบินอืม
แล้วนิกก็คืออาสาเป็นคน
ครับ
เป็นคนอาสาจับผีเสื้อตัวเนี้ย
อืม ครับ
ออกไป
อ่า
พอนิกจับผีเสื้อตัวนั้นออกไปนอกห้องอ่ะ พี่ไฟดับอีกแล้วอ่ะ
ครับ
เออคือคือไฟในห้องดับอีกแล้วซึ่งแบบ
อ่าอ่า
โรงแรมระดับเนี้ยมันมันไม่ควรดับแล้วอ่ะ
ครับ เดี๋ยวนะตอนนี้จากที่ฟังมาเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะมีปัญหากับเรื่องไฟละตั้งแต่ที่แรกจนถึงที่ล่าสุดไฟมีดับมีติดติดติดดับดับตลอด
ใช่ ใช่ค่ะคือแบบ
อ่าครับ
มาเป็นมาเป็นมาเป็นไฟดับคือ
อ่า ครับ
คือทำเหมือนหนูไม่แน่ใจว่าทำให้รู้หรือเปล่าว่าแบบ
อ่าอ่า
เฮ้ย มานะตามมานะหรืออะไรแบบเนี้ย
ครับครับเอาแล้วทำยังไงต่อครับอืม
คือหนู คือหนูหนีเตลิดแบบ
อืม
หนีเตลิดแบบลืมโน้ตบุ๊กลืมโทรศัพท์เอาไว้ที่รีสอร์ทเก่าเลยนะพี่อันนี้คือแบบ
ครับ อืม
แล้วพอเช้าวันรุ่งขึ้น หนูก็เล่าอีกคือเป็นคนชอบเล่านะพี่ก็อัดไลฟ์เล่ากันอีกอะไรเงี้ย
ครับ อ่าอ่าอ่า
แล้วสัญญาณตอนที่หนูเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่แบบมีผีเสื้อมีอะไรเกิดขึ้นมีเด็กผู้หญิงตัดหน้ารถอ่ะ
ครับ อืมอืม ครับ
มันติดติดดับดับไลฟ์หนูคือติดติดดับดับข้ามข้ามตลอดพอถึงตอนสำคัญข้ามข้ามข้ามไปตลอดเลยอะค่ะ
อ่า ครับ อืมอืมอืม
แล้วหนูก็เลยแบบเออเอองั้นไม่อัดแล้วแล้วก็เลยปิดโทรศัพท์เสร็จสักพักก็มีเบอร์โทรศัพท์โทรเข้ามาหาหนู
ครับ อ่า ครับ
บอกว่า เขาเห็นนะ
อืม
ที่อยู่ในรถอ่ะเขามีเซนส์นะเอ้ยเขาเห็นนะคุณแนท
อืม อืม ครับ
เขาเขาตามมาด้วยนะ
อ่าคนที่โทรมาคือใครอ่ะ
ไม่ได้มา ไม่ได้มาคนเดียวนะ
อ่าแนท
มากัน
อื
มากันหลายคนเลยแล้วก็มีเจ้ากรรมนายเวรของหนึ่งในสามคนนั้นน่ะ
มแนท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 ฟังพี่หน่อยแนทแนทแนทฟังพี่หน่อยครับ น้องแนทฟังพี่ป๋องด้วยฮะนะครับเอ่อคนที่โทรมาคือใครครับ
ค่ะ คนที่โทรมาเขาเป็น คือแนทขายของออนไลน์ด้วยค่ะเหมือนเขาเป็นลูกค้าแล้วเป็นเพื่อนแนทที่เคยแบบ
อ่าครับ อ่าอ่า
ทำบุญด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับอืมเขาโทรมาอืมเขาโทรมาแล้วเขาบอกว่าเขาเขาสัมผัสได้ว่าตอนนี้ในรถเนี่ยไม่ได้มีแค่ไม่ได้มีแค่พวกเรา
เขา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะในรถ
อืมครับอืม
ในรถคันนั้นอ่ะคือเขาเห็นว่าไม่ได้มีแค่พวกเรา
ครับ เออเออ
เขาเห็นเขาเห็นว่ามีคนตามคือเขาโทรมาหาหนูอะพี่เขาร้องไห้
ครับ อ่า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 แล้วเราแก้แก้ไขสถานการณ์ยังไงครับ
หนูทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนั้นคือมันก็บ่ายกว่าแล้วอ่ะเราจะทำบุญที่วัดตอนนั้นมันก็แบบ
อืม ครับ อืม
มันก็ไม่ใช่เวลาที่จะทำแล้วอะค่ะ
ครับ อ่า
ก็เลยเขาก็บอกให้หนูใจเย็นๆนะไม่เป็นไรเดี๋ยววันรุ่งขึ้นอ่ะค่อยไปทำบุญที่วัดเอา
ครับ อืมอืมอืม
ค่ะพอเช้าก็ไม่มีอะไร
อืม ครับ
ก็แยกย้ายหลังจากนั้นก็คือกลับบ้านกัน
อ่า
พอเช้าวันรุ่งขึ้นอ่ะ หนูก็
ครับ
เตรียมตัวเตรียมของไปทำบุญแต่เช้า
อืมอืม
ค่ะ แฟนหนูก็เดินไปบอกพระว่าวันนี้เอ่อขอนิมนต์หน่อยนะจะทำ
ครับ
กับกับพระที่ชื่อดัง
อืมอืมอืม
อีกวัดหนึ่งที่ที่ชลบุรีนะคะ
ครับ ครับ
แล้วพอหนูวางของเตรียมจะถวายท่านน่ะ
อืม
ท่านก็พูดขึ้นมาเลยบอกว่า
ครับ
วันนี้ จะมาทำบุญให้สัมภเวสีแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรใช่ไหม
อืมอืม
ซึ่งตอนแรกอะหนูคิดว่าแฟนหนูอะเขาไปเล่าให้พระฟัง
ครับ อ่าอ่า
ตอนที่หนูให้ให้เดินไปถามท่านนะคะ
ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าคือท่านอาจจะสัมผัสตรงนี้ได้อะไรเงี้ยเหมือน
ครับอืมอืม
เหมือนคืนนั้นก็เหมือนคืนนั้นก็มีพูด
ครับ อ่าอ่า
อะไรกันที่แบบเหมือนจะเป็นการลบหลู่
ครับ เดี๋ยวนะแล้วจุด
เขาหลายอย่าง
จุดเริ่มต้นของเรื่องคิดว่าตั้งแต่ตอนที่ขับรถ มาวัด
หนูคิดว่าเป็นเพราะน้องไปทักตอนที่เราอ่ะขับรถผ่าน
อืมอืม
ซึ่ง
ครับ
ซึ่งหนูไม่รู้ว่า เขาไม่รู้หรอว่ากลางค่ำกลางคืนเขาไม่ให้ทักอะไรแบบเนี้ย
อ่า ตอนที่น้องทักตอนที่ขับรถไปวัดถูกไหม อ่าซึ่งตอนนั้นเราขับรถผ่านป่าช้าที่บอกว่าดักหน้าดักหลัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือมันวูบแบบพี่มันเป็นความรู้สึกเหมือนเราแบบเสียวสันหลังวาบแล้วก็คือเย็นแบบ
เป็นเป็นป่าช้าเก่า อืมครับ อ่าอ่าครับหลังจากนั้นดูเหมือนว่าบางสิ่งบางอย่างตามเรามา
ใช่ค่ะ
อ่าตั้งแต่ที่พักที่หนึ่งจนถึงที่พักที่ล่าสุด
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วพอหลังจากที่น้องไปทำบุญนะที่ชวนแฟนไปทำบุญแล้วพระท่านทักแล้วเนี่ยนะครับหลังจากนั้นพอทำบุญแล้วสบายใจขึ้นไหมยังเจอยังเห็นยังรู้สึกอีกไหมครับ อ้าวสัญญาณหลุดฮะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปที่ข้อความก่อนนะนะครับคุณพ่อน้องทัศน์บอกว่าแนะนำผู้เล่าว่าอย่าไลฟ์บ่อยนะฮะนะครับคุณโอโรจิมารุส่งมาสมัครสมาชิกด้วยนะครับแล้วก็มีเข้ามาจากคุณเปิ้ลสุชาดาส่งมาลุ้นของรางวัลด้วยครับชายไทยไม่ทราบชื่อฮะบอกว่าผีคือพลังงานไฟฟ้าก็พลังงานมันก็เลยดึงดูดกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ครับนะครับส่วนคืนนี้มีคนถามเรื่องว่า The Shock Fighting วันนี้คู่ไหนครับพี่ป๋องเป็นคู่ของพี่ขวัญกับพี่เก่งครับนะแล้วก็แท็กซี่ผีอุ้ยไอ้ส่งมาลุ้นของรางวัลด้วยนะคุณนัทสี่แควบอกว่าพอดีผมได้รางวัลจากเลอแปงเห็นทางทีมงานจะโทรมา confirm วันเวลาสถานที่ไม่ทราบว่าจะโทรมาวันนี้หรือพรุ่งนี้นะแล้วก็โรงแรมที่เราไปเนี่ยเอาโรงเรียนที่เราไปเนี่ยมีเด็กเยอะไหมนะว่าจะซื้อของไปช่วยบริจาคครับเอาตามกำลังศรัทธาเลยครับนะคุณนัทสี่แควครับเพราะว่าเราต้องออกเดินทางตั้งแต่วันศุกร์นะด้วยรถทัวร์ด้วยรถบัสขนาดใหญ่เนี่ยนะครับฉันก็ลองดูกันว่าของนั้นจะเอาไปได้น้อยมากขนาดไหนนะครับเพราะว่าโรงที่เราไปเนี่ยเราจะไปกันที่โรงเรียนหนึ่งนะฮะซึ่งก็คงจะนำเอาข้าวของบางส่วนแล้วก็นำเอาสตุ้งสตางค์บางส่วนนั้นไปมอบกับทางโรงเรียนเขาด้วยนะครับผมกลับไปที่สายของน้องแนทอีกทีน้องแนทครับ
ค่ะ
นิดเดียวเองฮะจะถามว่าหลังจากไปทำบุญแล้วและพอพระท่านทักแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยยังรู้สึกอีกไหมหรือว่าไม่รู้สึกแล้ว
ของแนทอะคือดีขึ้น
อืม
คือแนทก็รู้สึกสบายใจแล้วก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่า
ครับ ครับ
เออเขา ตามมาอีกคือ
อืมอืม
คือวันนั้นอะมันอาจจะเป็นวันที่ ที่เขาสามารถที่จะมาสื่อกับเราได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นเป็นวันเพ็ญด้วยเนาะ
ครับ อืม เป็นคืนวันพระจันทร์เต็มดวง ก็เลยคิดว่าเขามาสาสาสามารถมาสื่อกับเราได้
ใช่ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าของนิกอะ
อ๋อ ครับอืม
คือพอ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ
ก็กลับไปวัดที่นครนายกอีกค่ะแนทก็ตามไปเอาพวกโน้ตบุ๊กมือถือที่แนทลืมทิ้งเอาไว้ที่รีสอร์ทอะค่ะ
อืมอืม ครับ อ่าอ่า ครับ
ก็ไปทำบุญกับพระองค์เดิมที่ทำพิธีอาบน้ำเพ็ญให้
อืมอืม ครับ อืม
เหมือนกับไปเปิดดวง
ครับ
สะเดาะเคราะห์อะไรแบบนี้ค่ะ
อืมอืม
อยู่ๆนี้ก็ก็กรีดขึ้นมาแล้วก็ร้องไห้แล้วก็กรีดคือกรีดแบบ
ครับ อืมผีเข้า
ใช่กรีดแบบ
อืม ครับ
กรีดแบบ สุดเสียงอะพี่คือมัน
อืม
คือเราก็ไม่เชื่อว่ามันมีจริงๆถ้าเกิดเราไม่ได้เจอมันด้วยตัวเองอะ
ครับ อ่า อ่า
คือน้องเหมือนจะขาดใจอยู่ตรงอยู่ตรงหน้าพระเลยอะค่ะ
ครับ อืม อ่าฮะแล้วทำยังไงฮะ
พระท่านก็ทำพิธีให้อะค่ะ
ครับ อืม
แล้วทำสายสิญจน์ให้น้องเหมือนกับ
ครับ
เหมือนกับน้องโดนวิญญาณ
อ่า ครับ
เขาตามมา
อืมอืมอืม อ่าฮะ แล้วไงครับแล้วก็น้องก็
ก็ น้องก็ต้องใส่สายสิญจน์อันนั้นนะคะเห็นท่านบอกว่าให้ใส่เจ็ดวัน
อืม ครับ ครับ ซึ่งซึ่งตอนนี้น้องใส่อยู่ไหมหรือว่าถอดแล้ว
ยังใส่อยู่ค่ะ
ยังใส่อยู่แล้วน้องยังมีอาการผิดปกติไหม
เพราะว่าเพิ่งไปมาเมื่อวัน เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
อ่า ครับน้องยังมีอาการผิดปกติอยู่ไหมครับ
น้องรู้สึกโล่งขึ้นน้องบอกว่าที่ผ่านมาคืออึดอัดมากรู้สึกแบบอึดอัดแล้วเวลาเข้าวัดหรืออะไรอ่ะเขาจะสั่นแล้วเขาจะแน่นหายใจไม่ออกตลอดเลย
โล่งขึ้นอืม ครับ ครับ อืม อืมอืม เหรอฮะเออแสดงว่าฝั่งเราโอเคแต่ฝั่งน้องไม่โอเค
ใช่
อ่าซึ่งตอนนี้น้องก็อยู่ในสถานการณ์ก้ำกึ่งอยู่นะครับโดยมีสายสิญจน์ที่พระอ่ารูปเนี้ยได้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 ผูกไว้ นะครับน้องรู้สึกโล่งขึ้นสบายใจขึ้นไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเอาสายสิญจน์ออกแล้วอาการนั้นจะกลับมาอีกหรือเปล่านี่ไม่รู้
ใช่ค่ะ ท่านให้ใส่ไว้เจ็ดวัน
อืมหลังจากเจ็ดวันแล้วถอดได้
ค่ะ
อ่าถ้าถอดแล้วมันมันมันไม่เป็นอะไรก็โอเคแต่ถ้าถอดแล้วมีอาการผิดปกติอีกแล้วครับ
ค่ะ ก็อาจจะต้องกลับไปหาพระท่านอีกทีหนึ่ง
อืมอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับอ่ะโอเคนะครับเป็นว่าสัญญาณหลุดสองรอบแล้วผมว่าสัญญาณโทรศัพท์น่าจะมีปัญหาแล้วครับเพราะว่าน้องอยู่ตรงมอเตอร์เวย์นะฮะแล้วก็สัญญาณตรงนั้นอาจจะเป็นจุดอับสัญญาณหรืออย่างไรไม่แน่ใจน้องกำลังขับรถนะฮะอ่าน่าจะมุ่งหน้ากลับบ้านครับแล้วก็มากับแฟนด้วยนะครับเราน่าจะทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้วเพียงแต่ว่ามันยังมีส่วนหนึ่งที่ต้องติดตามลุ้นกันอยู่คือเรื่องของน้องของน้องแนทนี่แหละนะครับที่มีอาการผิดปกติครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าหลังจากที่พระท่านบอกว่าให้ผูกสายสิญจน์ไว้เจ็ดวันเนี่ยนะฮะหลังจากเจ็ดวันนั้นแล้วเนี่ยนะฮะพอแกะถอดสายสิญจน์แล้วนั้นเหตุการณ์จะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าหรือว่าไม่มีอะไรอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองว่ากันครับอะไรอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองว่ากันครับอะไรอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองว่ากันครับ